ทำยังไงดีนะคะถึงจะมีไอเดียในการแต่งรูปนะคะ ข้อแรกคุณจะต้องมี Canva นะคะอยู่ในมือถือเลยนะ ทำไมถึงต้องมี Canva เพราะ Canva เนี่ยเขาสามารถที่จะให้คุณนะคะปรับใช้เทมเพลตสำเร็จรูปของเขาเนี่ยที่เขาให้มาแล้วเนี่ยให้เรานะคะประหยัดเวลาได้ด้วยนะที่สำคัญเนี่ยทำให้เรานะฝึกทักษะการแต่งรูปได้ด้วยนะซึ่งรูปที่เราเอามาใช้เนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบปรับเปลี่ยนอะไรมากนะคะเราก็แค่เอารูปของเรานะเข้ามาใส่แล้วก็จัดตำแหน่งนะคะให้มันเหมาะสมแล้วก็ในเรื่องของการปรับข้อความที่เขาให้ชุดข้อความมาสำเร็จรูปแล้วเนี่ยเราแค่ปรับเปลี่ยนข้อความซึ่งมันจะทำให้เรานะฝึกทักษะนะคะการปรับข้อความการปรับตำแหน่งรูปแล้วก็การเลือกใช้สีนะคะถ้าเราไม่พอใจในเทมเพลตนั้นเราก็แค่เปลี่ยนพื้นหลัง background ก็ได้ค่ะก็จะทำให้เรานะคะฝึกทักษะตรงนี้ได้นะคะจากการใช้เทมเพลตสำเร็จรูป ถ้าเรานะคะไม่ได้ผ่านกระบวนการการปรับใช้เทมเพลตมาก่อนแล้วจู่ๆเราเนี่ยปึ้งไปแต่งรูปเลยเลือก background เลย add font เข้ามาใหม่เลยแล้วก็ใส่รูปมาเลยอะไรเงี้ยใส่องค์ประกอบนู่นนั่นมาเลยมันจะทำให้ ไอเดียของเราเนี่ยว่างเปล่ามากเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะฝึกฝนให้ดีที่สุดนะคะคือการปรับใช้เทมเพลตซึ่งปรับใช้เทมเพลตจะปรับใช้ยังไงบ้างในช่องของ YouTube ของโอนะคะก็จะมีบทเรียนฟรีนะคะให้คุณเข้าไปได้เรียนรู้นะคะก็ลองเอาไอเดียตรงนั้นนะคะมาลองปรับใช้กันดูเนาะมันสามารถใช้ได้กับทุกสินค้าเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะสินค้าที่โอสอนเท่านั้นนะก็ลองเข้าไปดูบทเรียนฟรีที่โอนะคะได้โพสต์สอนไว้ใน YouTube แล้วกันเนาะทีนี้ถ้าเกิดใครชอบเทคนิคนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะกดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าครั้งหน้านะคะอยากจะให้โอมาแชร์เรื่องราวดีๆอะไรนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย